ข้ามาจากแดนไกล ข้าตามหาสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสันติสุข ว่าโลกนี้นะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสันติสุขมีแต่การต่อสู้ฆ่าฟันแย่งชิง มีแต่ผู้ที่มีพลังเท่านั้น ที่จะถือครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Naraka Bladepoint ตบมือสหาย
ไม่อยากตบมืออะ
ไอ้เหี้ยกูขำอ่ะกูทำอะไรลงไปเนี่ยเอาล่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้มา cast เกม Naraka แล้วนะสหายเจ้ามีนามว่าอะไรล่ะหืมเจ้ามีนามว่าอะไร
ใช่ ฮะ ชื่อจิน
เจ้าชื่อจินสินะข้าชื่อโคย
ใช่ เทนจินเหรอของกูอะ
เจ้าชื่อเคนจินอย่างนั้นเหรอข้าคือโคยแล้วคอยเล่า
<laughs> คอย
<laughs> ต่อจากนี้เราจะเรียกชื่อของกันและกันข้าชื่อคอยแล้วคอยเล่าส่วนเจ้าชื่อจินสินะ
หน้า โอ้ย อ่า
โอเคเจ้าพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในใต้ล่าข้าหรือยัง
ยังไม่พร้อมตอนเนี้ยโดนกระทืบอยู่ตอนเนี้ย
พูดพร้อมเถอะฉันขอร้องแหละ
<laughs>
<laughs> ฉันขอร้องแหละ
พร้อม พร้อมก็ได้เฮ้ยสหายเอ๋ย
เอาละสหายก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นหนึ่งในใต้ล่ากันฉันมีเรื่องหนึ่งจะมาบอกกับเจ้า
เจ้ามีเรื่องอันใดจะบอกข้า
ข้าจะมาบอกว่าเกม
หรือ
Naraka เป็นเกมต่อสู้แนวเอาชีวิตรอดเป็นเกมแนวเหล่ายุทธภพที่สามารถใช้อาวุธระยะประชิดระยะกลางระยะไกลในการต่อสู้พร้อมกับ skill ตัวละครที่หลากหลายและมีความสามารถที่แตกต่างกันแต่ละตัวมีทั้งตัวละครชายและหญิงแม้แต่แฟชั่นการแต่งตัวเกมนี้ไม่เน้นสู้แต่เน้นแต่งตัวนะครับแล้ว Naraka ก็มีระบบใหม่ก็คือหน้าล็อบบี้สุดพิเศษฉลอง2ปีกับ Naraka ในล็อบบี้ก็จะมีสิ่งหรรษามากมายไม่ว่าจะเป็นพิณกลองกีตาร์หรืออะไรสักอย่างที่ฉันไม่รู้แต่ทุกคนก็สามารถมันเล่นกันได้นะหน้าล็อบบี้นะ เอาล่ะเราจะเล่นเพลงให้ สหายชินสักเพลงนึงแล้วกันนะเอาล่ะ
จัดมา สหาย
โอเคเอาแล้วนะสหายเจ้าอยากฟังเพลงอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ย เอาดาบพิฆาตอสูรแล้วกัน
ดาบพิฆาตอสูรนะ
ใช่ มึงยังไม่ทันได้เริ่มเลยตอนเนี้ย
โอเคมันห่วยเกินไป <laughs> เราจะไม่เสนอตรงนี้แล้วกัน ตอนหน้าล็อบบี้นี้มีอะไรให้ทำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยสนทนาการเล่นดนตรีหรือการทำกิจกรรมต่างๆหรือแม้ว่าจะเป็นการแข่งเก็บความเร็วก็ตามเอาละสหายโคยดูฉันนะฉันจะไปถึงที่นั่นภายใน1วิให้ดูเอาละสหายโคยดูฉันฉันจะไปที่หนึ่งให้ดูโอเคเราจะตัดช็อตนี้กันไปส่วนเกมนี้เปิดฟรีแล้วแต่วันที่14อย่าลืมไปโหลดเล่นกันเยอะนะครับ โอเคพร้อมยังสหาย เจ้าชื่ออะไรแล้วนะข้าลืมแล้ว
พร้อม ไอ้เหี้ย ข้าชื่อจิน
เจ้าชื่อจินสินะข้าชื่อคอยหรือชื่อเต็มข้าคอยแล้วคอยเล่า
ใช่ แต่ว่ามึงเปลี่ยนชื่อกันแล้วไอ้สัส
โอเคจินก่อนที่ข้าจะไปนะเราต้องโชว์การแต่งกายให้คนได้รู้ว่าเกมนี้นะ <laughs> มันคือเกมแฟชั่น โอเคฉันจะแต่งตัวจากชาวบ้านธรรมดาเป็นชาวบ้านธรรมดาขั้น2ใช่ เลเวลเพิ่ง14เลยจะหาอะไรมาวะชุดก็ไม่มีภารกิจก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีเติมอาชินในเมื่อชุดเรามันเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาขั้น2ดังนั้นเราควรเปลี่ยนชุดจากกิจกรรมที่มันแจกฟรีมากมายของเกม Naraka ชิงจากชาวบ้านขั้น2กลายเป็นวีรบุรุษขั้น1แล้วจากการแต่งตัวที่ได้มาจากกิจกรรมฟรีของ skin เกม Naraka Bladepoint ให้เช่า2วันเอาละสหายคู่ใจข้าอาชินเจ้าพร้อมที่จะไปตะลุยยุทธภพข้าหรือยัง
พร้อมแล้ว
ดังนั้นตามข้ามาอ้อลืมบอกไปตัวละครที่ผมเล่นชื่อว่าจี้ชางไห่นะครับหรือว่าทาคาจินี่เองความสามารถของเขาก็จะง่ายๆนะครับความสามารถเขาก็จะเพิ่มความเร็วท่าทางเคลื่อนไหวตนเองทั้งหมดและเพิ่มการฟื้นฟูพลังตนเองการเคลื่อนไหวบางส่วนจะติดเอฟเฟกต์โจมตีเผาไหม้ในขณะวิ่งสามารถบล็อกอาวุธระยะไกลได้สามารถเพิ่มความเร็วและการฟื้นฟูพลังของตนเองใช้ได้ระหว่างถูกโจมตีนี่คือสิ่งที่ผมจะเล่นในวันนี้กับ
อืม
skill อันนึงคือเพลิงผลาญใช้ท่าทางป้องกันบล็อกความเสียหายจากการโจมตีต่างๆหลังจากบล็อกสำเร็จให้ทุกคนกดคลิกซ้ายเพื่อโจมตีศัตรูกลับพร้อมเผาไหม้ศัตรูโดยตรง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 เอาละ อาฉินข้าจะติดตามเจ้า ดังนั้นเลือกที่ที่ปลอดภัยนะฉันขอร้อง
<laughs>
<laughs> เลือกที่ที่ปลอดภัยนะฉันขอร้องดูนี่สิอาฉินอยู่ไหนอาฉินเจ้าอยู่ไหนกัน
ไม่ให้กูเลือกอยู่แล้ว ข้าชื่อจิน
ข้า อาจิน
ไม่ใช่อา <laughs>
<laughs> เอาอาจินเจ้ามาดูชุดของข้าสิที่ได้จากกิจกรรม7วัน skin เช่าอ่ะ2วันเลยนะ ดูสิเป็นไงมั่ง
โคตรสวย
แต่ว่า skin เจ้าก็สวยนะ level pass ของเจ้านะ
ใช่
แล้วเจ้าทำอะไรน่ะเจ้า
เจ้าเห็นท่านี้เปล่า
รู้ไหมว่า <laughs> ข้าเล่นโยคะ
<chuckles>
แล้วเจ้าทำอย่างนี้ได้เปล่าล่ะฮะอาจิน เจ้าทำอย่างนี้ได้เปล่า
ยังไง
เจ้าทำอย่างนี้ เจ้า
<chuckles>
ไออาจินไหนลองต่อแถวสิ
ฮะ
ลองต่อแถวหลังข้าแล้วกดพร้อมกันนะ เอานะ พร้อมยัง
ได้ได้
1 2 3
เดี๋ยวคนมีคนต่อแถวตามไอ้เหี้ย
ข้าแบบไม่ดีแล้วอ่ะ
<laughs>
ศัตรูเขาจะมองว่าเราปัญญาอ่อนแล้วจะเล็งเก็บเราคนแรกแน่เลย
<chuckles> อย่าไปหยามมัน
อย่าไปหยามมัน เอาละ
อย่าไปหยองมันด้วยเหี้ย
ฉันขอถามหน่อย แล้ว
ついてこないで。
เจ้าเลือกเกิดที่ไหนล่ะ
Oh,
ฮะ
yeah.
เจ้าเลือกเกิดที่ไหน
กลางดง
When I was a kid, you were.
กลางดง
โอ้ไม่นะจิน
I wasn't ready. Ask me again.
ไม่นะ เราจะตายภายใน5 วินาทีนี้หลังจากลงไป
อาควยตาย อาควยเจ้าต้องตายก่อนข้า
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่อากล้วยใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูด
อาควยเว้ย เอาสัตว์
เฮ้ยเราเจอ bounty ด้วยช่างเร็วจริงๆ
ข้าได้กระบี่แล้ว
เจ้าเปิดกับดักไว้ด้วยเจ้าได้กระบี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
วันนี้เราจะมาเล่นแบบจูนีเบียวทุกคนไม่ต้องสงสัยไป ว่าทำไมเราถึงเล่นอย่างนี้ ถามว่าอายไหมตอบสิอาจิน
อาย
โคตรอาย แต่ก็ต้องทำเพื่อเป็นคอนเทนต์ที่ดีของเกมนี้
ใช่ ใช่ เข้าบรรยากาศของเกมนี้ให้ได้มากที่สุด
ข้าได้ดาบคู่แล้วล่ะอาจินเจ้าอะ
ดาบกระบี่สีขาว
ดาบกระบี่ <laughs> ถ้าเข้าใจว่าจะพูดไม่ชัดเจ้าเขิน ข้าก็เขินเหมือนกันเพราะเราอัดไปหลายเทคแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอาโคยเอาชื่อผมนี่หว่า <laughs> อาจิน ฉันได้กล่องม่วงมานะ ฉันเขินแล้วนะ ทำไมฉันต้องตั้งชื่อให้มันยากด้วยนะ ทั้งที่เราตกลงกันแล้วนี่ว่าเราจะไม่ใช้ชื่ออะไรอย่างนี้กัน
ใช่ ของกูของกูจินแต่ชื่ออาจินเฉยไอ้เหี้ย มันยากตรงไหนวะไอ้สัส
เอา
ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรเลย
อุ้ยข้าได้รูนทองเต็มเลยรูนดาบใหญ่จะมาเอาซะ
ได้
จะมาเอารูนดาบใหญ่
ไปแป๊บ
มันชื่อว่า Arc Shocker เป็นรูนถ้าเป็นการคลิกซ้ายชาร์จดาบใหญ่ค้างไว้3 stack เพื่อจะเป็นการปล่อยไฟฟ้าออกมาเฮ้ยฉันได้กระบี่ม่วงมานะส่วนรูน Skyfall เป็นรูนที่สามารถฟื้นฟูเกราะจนเต็มเมื่อชนะศัตรูก็คือถ้าเราฆ่าได้เกราะเราก็จะเต็มหรือเลือดเราจะเต็มนั่นเอง ถ้าอธิบายผิดขออภัยด้วยนะใช่ไหมเพราะเราก็ไม่ได้ศึกษามามากขนาดนั้นใช่ไหมอาจิน
ใช่
เราเล่นมาพอประมาณ
ใช่ ข้าเพิ่งฝึกมาไม่กี่วันเอง
ใช่ แล้วก็โดนกระทืบมาเยอะด้วยเหมือนกันกว่าจะ
<laughs>
<laughs> มาเข้าสู่โลกยุทธภพ
ใช่ ข้าต้องผ่านเรื่องราวอันโหดร้ายมามากมาย
นี่ดาบใหญ่เจ้าลองชาร์จให้ทุกคนดูสิ
โดย
ว่ารูนอาร์ช็อกเกอร์นี่มันใช้ยังไงไอ้สัน
ได้เลย <laughs>
<laughs> ชาร์จสามชาร์จสามใจเย็นลูกชาร์จสาม <laughs> ใจเย็นอาจิน โอเคนั่นแหละนั่นเลย ไปมาชาร์จใส่หน้าผมชัดๆหน่อยฮะ ไม่คลิกซ้ายสิครับคุณจิน นั่นมันคลิกขวาคุณจินเออนั่นแหละชาร์จนั่นแหละสวยนี่คือความสามารถของรูนอาร์ช็อกเกอร์แต่ข้อเสียคือโดน parry ง่ายอยู่เหมือนกันนะระวังข้อนี้ไว้ด้วย
ใช่
เพราะว่าทำไมถึงรู้แล้วเหรอเพราะว่า
โดน
อาจินน่ะ
ข้าโดนมาเยอะไงล่ะ
<laughs> อาจินเขาโดนบ่อยมากเลยล่ะกับการโดน parry
ใช่
อาจินจะโชว์นิ้วกลางให้กับผู้เล่นในเกมนี้แล้วใครที่พร้อม parry ดาบใหญ่เขาพร้อมจะโชว์นิ้วกลางแล้วก็แจกกล้วยไปหลายกล้วยเลยล่ะ อาจินเจ้าไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
เฮ้ย
เจ้าไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมอาจิน
暗闇は満ちた。
ไอจิน
<laughs>
ฉันขอเอาละได้เวลาอาจินเจ้าจะเป็นผู้นำเจ้าจะพาข้าไปที่ไหนกัน
พาไปตายก่อนคนแรก
เจ้าไม่น่ามาเป็นเพื่อนข้าได้เลยนะทำไมกันนะถึงมาอยู่ตรงนี้คู่กันได้
<laughs> ข้าเป็นพวกเจ้าไง
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เจ้าถามหรือยังว่าข้าอยากเจอเจ้าไหม
สายปาร์ตี้
ไม่เราจะไม่ใช้คำนั้นอาจิน
ใช่เหรอ
เราจะใช้คำว่าคนแปลกหน้า อาจินเราไม่เจอคนเลยทั้งที่เราวิ่งกันมาประมาณ100 เมตรกันแล้วอะ
100 เมตรแล้วหรือ
ไม่ฉันพูดเอางั้นน่ะ
ไอ้สัตว์
จริงๆข้าตกคณิตนะข้าไม่อยากพูดอย่างนี้เลยกระเป๋าข้าเจอกระเป๋า
ใครกันแน่ที่มันจะเก็บได้ก่อน
<laughs> เก็บในจานนะ
ไอ้สัตว์พูดยากหายอี ขายคิดคอนเทนต์นี้วะไอ้สัตว์
ดูอาคอยนะทุกคน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าบาลิต้าหรือที่เขาเรียกว่าเกาทัน เอาละ ฉันจะนั่งสิ่งนี้ อาจินไปล่อตีนมาสิ เราจะมาดูอนุภาคของปืนบาลิสต้ากันนะครับ
มันไม่มีตีนเลยสิ
เจ้าเคาะระฆังหน่อยสิระฆังตรงข้างหน้าน่ะ เจ้าเคาะหน่อยสิอาจินไอจินไอจิน
ได้เลย ได้เลย
<laughs> มาเคาะระฆัง
มึงไม่เคาะไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆมือ
ฉันอยู่ข้างบนที่สาธิตไทยรัฐไอ้นี้ให้ดูไง วงเล็บการเคาะระฆังเป็นการเช็คตำแหน่งของศัตรูที่อยู่บริเวณรอบเสียงระฆังนะครับ โอเคศัตรูไม่พบก็แปลว่าไม่ได้อยู่ในรัศมีนี้ดังนั้นเราอดได้ยิงเกาทันให้ทุกคนดู แต่ไม่ต้องเสียใจไปเพราะคลิปนี้จะไม่ได้มีคลิปเดียวเตะอาจินก่อนได้หรือเปล่าตอนเนี้ย
ตอนนี้กูข้ายังไม่พร้อมนะ
<laughs>
ถึงจะเป็นคนก็เถอะแต่ว่ายังไม่พร้อม
เฮ้ยเราเจอหน้าไม้ม่วงด้วยล่ะ
บอท
เฮ้ย เฮ้ยใครยิง ใครยิงอะไรมา มีใครยิงใส่ข้าไม่รู้ เลือดข้าหายไป
ใครเลยข้าเต้นก่อนแป๊บนึง
ไอ้หำ ไอ้จินไอ้กล้วย
บอกมา <laughs> บอกมาแล้ว
จินไปเร็ว จินฉันเห็นเร็วฉันเห็นคนเร็วจินตามฉันมา
อยู่ไหน อยู่ไหนเลย
Follow me follow me ไอ้เหี้ยภาษายุทธภพมีคำว่า follow me ด้วยเหรอ <laughs> ตามข้ามาซะจินข้าเจอคนจิน
ข้าเห็นแล้ว
ข้าเจอคนเกาะม่วงจิน
ข้าเจอแล้ว มาที่กูแล้ว
再建が早まっ
โอ้ยกอดท้องไอ้สัตว์
จิน จะตายแล้วไอ้จิน
後悔しないでね。
จินเจ้าเป็นไงมั่ง
ข้าตายแล้ว
<laughs> ถ้าเปิดอันติแล้วเจ้าหนีมาสิ เราอยู่นอกวงแล้วนะจิน ข้าต้องช่วยจิน ไม่นั้นจินได้ตายแน่จิน
เฮ้ย
จิน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้จินออกมาจินออกมาไอ้จิน ไอ้จิน bye bye <laughs>
ไอ้สัตว์
ถ้าพูดได้แค่นี้แหละว่า bye bye
ไอ้ไม่ของท้องไอ้เหี้ย เอาแล้วดอกไม้กูไม่ได้สักชีพหรอ
เฮ้ยไม่ ไม่ ไอ้ยักษ์ <laughs> อย่าไปจ้า โอ้ ไม่ไม่อย่า
我に迷いなし。体中が。
No comment อาจิน เจ้ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราต้องยุทธภพครั้งแรกแล้วเจออย่างนั้น
ตีนเต็มหน้าเลย
สวย เยี่ยม โอเคนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงวันนี้นะครับสำหรับการจูนิเบียเป็นจอมยุทธของพวกเรานะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอมยุทธอย่างเราที่กำลังจะท่องในยุทธภพในใต้หล้าเร็วๆนี้อีก เอาละสหาย อาจิน เราต้องได้ไปชมพูทวีปแล้วล่ะ พร้อมหรือยัง
ว่าอย่างไงนะ
เราจะไปชมพูทวีปแล้ว เราจะไปตรัสรู้กัน
ได้เลย
โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบายทุกคน สหาย